การประกอบรถบาลานซ์
แก้
บาลานซ์พับได้นะคะ อย่างแรกตัวนี้นะคะ ให้ถอดออกที่ติดกับด้านล่างของโครงรถนะคะ
อย่าไปสนใจเรื่องเล็กๆน้อยๆเลย
ถอดออกมานะคะ
พักที่นี่
แล้วก็ เสียบกับล้อหน้า
คุยกับผมไม่ใช่หรือ
เอาเอาทางนี้ลงนะคะ
จานบ้าน
หมุนหมุนนิดหนึ่งนะคะ
กว่าจะเสร็จก็ค่อนรุ่ง
แล้วก็เสียบกลับเหมือนเดิม
หลวงพ่อเกษมพูด
ให้มันเข้าล็อกของมันเองนะคะ
มาของท่านพระครู สมภารวัดบางม่วงจึงพูดออกตัวว่า
แล้วก็
ล่วงรู้ความคิดของผมทุกอย่าง
ใส่ตัว นี้
แบบนี้ผมก็เขินแย่สิครับ
บันไดตัวเสียบบันไดนะคะ ตัวเก็บบันได
จะเขินไปทำไม ผมไม่มีเจตนาจะพูดให้คุณเขิน เพียงแต่พูดให้คุณสบายใจ
ให้ลูกค้าหมุนหมุนนิดหนึ่งนะ
เอาละทีนี้คุณมีอะไรก็ว่าไป หลวงพ่อคะ ทำไมหลวงปู่เทพโลกอุดรท่านจึงได้มาพบหลวงพ่อ
อ่ะ ถ้ามันเกะกะก็ถอดออกก่อนได้นะคะ
เพราะคุณเรียนท่านว่าหลวงพ่อ
แล้วก็ใส่
ป่าไม่ใช่หรือ
น็อต ให้ลูกค้าไขน็อต
เป็นพระในป่า ก็แสดงว่าท่านชอบ
ไขน็อตที่ติดมากับตัวแฮนด์นะคะ มันจะมีสองตัวให้ลูกค้าถอดด้านล่างนะคะ ถอดตัวด้านล่างออกเลย
เหตุที่ท่านจึงมากับคุณ
แล้วก็
ส่วนที่คุณสงสัยว่าทำไม จึงรู้จักคุณ ก็ขอตอบว่าท่านจากพระสงฆ์ทุกรูป
ใส่มันลงไปนะคะ
ในโลก ที่ทำการบ้านเรื่อง ส่งท่าน
แล้วก็ใส่น็อตกลับไปเหมือนเดิม
คุณมีกระดาษดินสออยู่แล้ว
อ่ะ
เอาออกมาจดการบ้าน
แล้วก็ไขน็อตเลย แล้วก็อย่างสุดท้ายบอก
ดินสอ ออกมาจากย่าม
ตัวนี้นะคะ มันสามารถคลายเข้าคลายออกตามความสูงที่ต้องการได้เลยนะคะ
ปัญญา
คลายน็อตเข้าคลายออกได้เลยนะคะ แล้วก็หมุนให้แน่นนะคะ ถ้าปรับตามความเหมาะสมนะคะ แล้วก็เหล็ก
การบ้านของผมมีชื่อว่าคาถาบูชา
มันจะมีเหล็กตัวนี้นะคะ
พอผมนึกถึงท่าน
เอาไว้เสียบ
ผุดขึ้น
เวลาลูกค้าต้องการใช้แค่สองล้อนะคะ เอาไว้เสียบด้านหลังแค่นี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ไม่นาน
แล้วก็
อยู่ๆก็ผุดขึ้นมาความคิด
ตัวนี้
และผมก็จำได้ว่าคุณ
วิธีการใส่ ใส่ขาปั่น
คุณเรียกเล่าที่จะจดได้เลย ก่อนถึงตัวคาถาให้เขียนตั้งนะโมสามจบ เรื่องตั้งนะโม
ลูกค้ากดตัวนี้ก่อน กดนะคะ กดแล้วก็ดันเข้าไปเลย เดี๋ยวมันเข้าล็อกของมันเองนะคะ ตัวนี้ มันจะมีปุ่มแล้วก็รูนะคะ ดันแล้วก็
ความเยือก
กดเข้าไปเลย
นี้ด้วย
เดี๋ยวมันเข้าของมันเองนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ผมก็ต้องเล่า